สวัสดีครับผมเพชรพารวยสวัสดีพี่สุผู้สุคนครับผมตอนนี้อัดคลิปมาตามแนวทางของพ่อศักดิ์นะครับท่านผู้ชม งวดที่แล้วก็ให้เน้นอยู่71ส่วนเลข3ตัวก็ให้471
ล่าง เอายังกัน
โอ้ มาที่หลังหมู่บัดนี้
ครับผม
08
อ้าวสวัสดีครับผม
เอามาออก
ครับสวัสดีครับโอ้โห
80 08แล้วพ่อศักดิ์ถือแล้ว
โอ้
นี่มันออก08บ่ฮะ
แม่นครับ
08หรือ80
โอ้บ่ได้เอาละ
80 80
นี่
บ่ได้เอาหลักฐานเก่ามาแหม
หนึ่ง
เอาบ่มีบ่ของเก่าเพิ่น
164
ของเก่า
ท่านเป็น
นี่อยู่
เข้าฮอดสามตัว
มันสิเป็น
บ่ได้เอามานำ
โตด
46 ทันทีโลด
บ่ได้เอามาเข้าสามตัวโตดเข้าฮอดนั่น
แม่นแม่นแม่นพ่อศักดิ์ 46 64
สวัสดีครับ 98 ครับ
ครับผมเอาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดี
ผม
ผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ้าวลมอะไรหอบมาถึงที่นี่เนาะ
4664กลับพร้อมเนาะพ่อศักดิ์เนาะ
บ่กลับบ่ต้องกลับ
เอาจังหวะมา
ฮะบ่ต้องกลับบ่
ติดตามมัน
บ่ไม่ต้องกลับ
โอ
เส้นตัวจริงค้รับผม
ไม่ต้องกลับไม่ต้องกลับ
บ่ต้องกลับว่าซั่น
ไม่ต้องกลับถ้ากลับถือว่าผิดเนาะ
ถ้ากลับถือว่าผิด
อ๋อถ้ากลับถือว่าผิดเนาะครับเนาะเอาภาษาได้
บ่เห็นบ่เก็ดหนึ่งว่าหัน
FC เด้อ
เก็ด
ก็ค่อยซ่าพวกเราอีกได้เวลา
อ้าว พ่อศักดิ์สวัสดีครับผมมาที่หลังหมู่ที่พ่อศักดิ์
ดีว่าดี ว่าที่หลังเก่าที่หลัง
มาที่หลังหมู่
มาที่หลังหมู่
ที่หลังเก่าที่หลัง
มาที่หลังเอาที่หลังเพราะว่างวดบางนึงหันก็ให้ เด่นเจ็ดวิ่งเจ็ด
เจ็ดเม็ดเดียวเนาะ
ให้เจ็ด
มาทีหลังเอาที่หนาบ่ได้
เอาส่วนเลขสามตัวของพ่อศักดิ์ก็ให้471เด้
เขาได้โต๊ดได้โต๊ด
ได้ตรวจบัตรเลขสองตัวก็ให้เน้นนั่นเด้ก็แม่งแง่งให้สามแน่งแง่งเด้
เน้น 71 71
แม่งแง่งก็ให้เจ็ดบ่เพิ่นให้เน้น71เลขออก17บ่ได้เอาของเก่ามาแล้วว่าขี้บ่พอเนาะว่าติดงาน มื้อก่อนนี่ก็มาเพิ่นมื้อก่อนนี่ก็
หัว ก็มา หัวก็มาเด้นี่
เอ๊ะน้องยายายังบ่ไปนำ
ไปหาหมอ
มื้อก่อนก็มาได้ล่ะ
นี่
อันพ่อศักดิ์ติดงานแหม
แม่
ผู้ข่อยแล่นเหมา 3 4คลิป
งานแก่เขา
งานบุญเนาะ
คลิปว่านนี่
งาน
งานบุญมันติดงาน
เขาได้กันเป็นหมื่น
เอาเป็นหยังบ่เป็นหยังมื้อนี้
งวดมื้อนึงหันกับเขาทั้งเนาะจะเป็นตัวกลับมันเนาะ
เขาโตกลับ
บ่แห้ง
เป็นตัวกลับหมด
บ่
แต่
นี่ไปบัดนี้สิไปหา
มันนั่นด่วนซื่อๆตามที่จริง
เส้นเดชเส้นเดชใต้บ้านเขาก็ถ่าเรียกเส้นเดชที่กันได้เต็มหนึงบ่เมื่อวานนี่ไปเส้นเดช
ยะเลย 1771
เออแม่นอยู่
บ่ได้ ไปบ่มื้อ
ไปมาสิไปหาอาจารย์จุ๋มมา
แม่นยัง 0147นั่นเด็ก
จริงๆก็ค่อยไปมาแล้ว
บัดมาเฮ็ด โอ้ยมันอันนี้เอา
น้องยาก็ไปมาแล้วมื้ออื่นข้อยสิไปแต่เช้า
เอา
คุณไปหาคุณหมอคุณหมอถามแล้วให้คุณหมอสับ
บาดนี้มาซ้ำบาดนี้มาซ้ำโค้งสุดท้ายภาษาบ่มันซ้ำดอก อันนี้มาบ่พอภาษาจังจักเที่ยจักมื้อ
ได้
อันนี้เป็นอีหยังอันภาษาคือสารกับกระตากับบุงหลายแต่
เฮ็ดบุญตัวสิเฮ็ดบุญ
ใช่ไหม ทำมาที่อะไรภาษา
บุญเดือน4วันที่28
เอาลงทุนปากกาเลย
วันที่28
บุญเดือน4วันที่28บุญพาเวท
วันที่28มีนาบ่
แมนมีหน้านี่ละ
อืม
ใกล้ๆยังอยู่เดือนหนึ่งพอดี
28มีนา
มื้อนี่ก็28แล้ว ยังอยู่เดือนหนึ่ง
เฮ็ดสอยดาวเนาะ
8เฮ็ดสอยดาว ส่วนหมู่ส่วนพวกมานะ
เออบ้านใกล้เลียนเคียงเนาะ มาเด้อบ้านสีสุขหวยโมงเนาะพ่อศักดิ์ FC ก็ขี่ได้มาอยู่ดอกมาเปิดดวงกับปู่40เนาะ เปิดโศกเปิดลาภกับปู่40เฮา เอามาเบิ่งไปนำกันเด้อพี่น้อง
เอาตัวเน้นไปเลยงวดนี้
งวดที่แล้วเขาทั้งสามตัวโตด
เขาทั้งสามตัวงวดก้อนกับเขาทั้งสามตัว
เขาทั้งสองตัว
เอาตัวเน้นไปเลยงวดนี้
ให้จัดให้แต่ตัวเน้นนั่นบ่
จัดให้ตัวเน้นเลย
41 43อันนี้บนเนาะภาษาเนาะบน
บนอย่างเดียว
41 43 47 48
บนอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับล่าง
เอาคือใส่โลโก้แล้วคือบ่ให้อัน คือบ่อันนั่น ล่างบ่มีบ่ล่าง
โทนี่ไม่มี ล่างบ่มี
เอาล่างคือสิบ่ให้
ล่างบ่จัดให้ล่าง ล่างมันได้
อันนี้เลขติดล่างบ่
ติดล่าง
เอามันคือตรงกันกับบน164นี่ก็ตรงกันกับบนต้น1441
วิ่งสี่บนล่างพร้อม
วิ่ง โอ้ส่วนเลขวิ่งนี่
วิ่งสี่บนล่าง
วิ่งบนล่าง
ล่างบ่ให้
เอาบ่ให้คือ46ภาษา
ล่างบ่ให้
เอาภาษาคือจับ46ตัวเดียวล่าง
เท่านั้นเท่านั้นมันออกตัวเดียวเท่านั้นละ
นี่ปากกาแดง ปากกาแดงทั้งใจยังออกใจหน่อยบ่ออก
มันออกเท่านั้นละล่าง
เอา
บ่ออกหลายตัวดอกล่าง
ตัวเน้นให้47น่ะ47 48น่ะ
แมน แมน
49
เท่านั้นละนี่สี่เกตแห้ง
เอาล่างภาษาคือจับแต่อัน46คือบ่จับ
บ่เด้
อันคือบ่จับอัน14นำซั่น
โอ้ยสิไปจับอีหยัง14มันงวดที่แล้วมันได้50อ๋อ508มันดอก80 งวดนั้นได้
ออก 80
297ล่างมันก็
อ้าวมาเด้อบัดนี้
92นี่ขั้นมันเปลี่ยนกที่รอบจังสี่เลย ไม่ต้องกลับ
บ่โอ้ยกลับแหน่
บ่ขั้นกลับถือว่าผิด
เห็นบ่งวดมื้อนึงอัน 71อ่ะน่ะ
71กับผลสุดท้ายมัน สรุปมันก็มี17คือเก่า มี17คือเก่าของหัน บ่ได้กลับดอกกลับถือว่าผิดรอดแรก กลับถือว่าผิดรอด
กลับถือว่าผิดแล้วบ่ภาษา
แม่น อยู่วังหัน มันเข่าอยู่ที่มันหนัง มันเด่นมันละนี่เฝ้าซื่อๆ1771มันก็มีกลับมันกลับคู่เดียว กลับคู่เดียว ของหัน เอาเท่านี้โค้งสุดท้ายแล้วมันบ่มีโค้งที่สองที่สามอีกเนี่ย
บาดนี้คันอยากอันคันอยากถือ6ตัวให้ไปเบิ่ง
ถ้าจะถือหกตัวมืออื่นตอนบ่าย
มื้ออื่น มื้ออื่น
บ่ายสองบ่ายสาม
กับมื้ออื่นหลัง4โมงแลง
แม่น
อันที่ให้ฮอด6ตัวบ่
ให้ฮอดหกตัวเลย
เลข2ตัวล่างก็ให้
สองตัวล่างก็ให้
โอ้
มากินข้าวน้ำโมบาดนี้ มากินข้าวน้ำ
เอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อแคปหน้าจอไว้ครับผม บนก็41 43 47 48 49เน้น47 48 49
มันบ่แม่นเลขเดาเดิว่าหันเจ็ดเม็ดเดียวเนาะ
แม่นอยู่
เม็ดเดียว
7เม็ดเดียวนะ
บอกกันก็เลขบ่ดอกคน
เอาล่างล่างพอสักหน่าสิจับให้14 41 14ก็บ่จับตัวนี้ให้จับเอาบ่
ขั้นมากก็จับเอาแต่ว่ามักตัวนี้มักตัวนี้
จับเอา มักตัวเดียว
มันก็รุ่น
ปาด
นี่เนาะ
ปาดล่างให้46ตัวเดียวโคโล
46เม็ดเดียวไม่ต้องกลับ
อ่ะพี่น้องเขาแคปหน้าจอเด้อครับเด้อ
ว่างันคันมันบอกก็ให้80เม็ดเดียวบ่ต้องกลับ
อันส่วนเลขวิ่งนี่4นี่ให้เป็นบนล่างเนาะเป็นบนล่างนี่4นี่
แม่น สี่บนล่างเลย
วิ่ง4บนล่างเด้อพี่น้องเด้อ4มาแห้งงวดนี้4มาแรงอ่ะพี่น้องแคปหน้าจอไว้ครับผม
เศร้าแม่มากินข้าว
ส่วนล่างนี่ เอาภาษากลับตัวบ่กลับกลับบ่กลับกลับตรงๆเลยบ่
ตรงๆเลย
เอาพี่น้องฟังภาษาเว้าเด้อตรงๆไม่ต้องกลับ
ตรงไม่ต้องกลับ
เอาขั้นออกตัวกลับเดี๋ยวภาษา
กลับถือว่าผิด
แม่นอยู่บ่
กลับถือว่าผิด
เอาขอบคุณหลายๆภาษาขอบคุณหลายๆครับผม
ขอบคุณมากมากินข้าว
เอาเลยครับเอาเลยครับเอามาเด้อพี่น้องมากินข้าววัดภู40เด้อพี่น้องเด้อ
ขาวๆก็มี
กินข้าวเด้อพี่น้องเด้อเป็นสารกระตากระบุงใส่งานบุญเดือน4แม่นบ่ภาษา
มากินพ่อเพชรมากิน
บุญเดือน4เนาะ
ไปไสบ่เห็นบ่เห็นหลายมื้อ
มาอยู่เมื่อก่อนนี่โอ้ย่างกับเพิ่นกะสารงาม โอ้ย่างกะงาม เออแม่นอยู่ครับมาเด้อพี่น้องเอ้ยบ้านไกลเลียนเคียงใกล้ๆบ้านสีสุขหอยโม่งเฮามาซอยดาวมาทำบุญน้ำกันเนาะพี่น้องก็แคปหน้าจอไว้เนาะครับเนาะแนวทางของพ่อซักเนาะครับสมส้มงวดที่แล้วก็เข้า7117ส่วนเลข3ตัวเข้าโตดเพิ่นให้พ่อซักเพิ่นให้เพิ่นจับคู่ให้คือ3เฮ้ย471เด้อพี่น้องเด้อมาเปิดดวงกับปู40เด้อพี่น้องเด้อเปิดโชคเปิดลาภ พี่น้องอาจจะเห็นว่าชัดมันมืดก็แคปหน้าจอแล้วครับได้แนวทางของพ่อศักดิ์เอาวันมื้ออื่นในวันที่1มีนา2565ขอให้ท่านผู้ชมสุขๆกันมาเลยเรื่องแห่งสู้คู่สุขคนก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อคลิปหน้าพอกันไหมคลิปนี้สวัสดีครับผมเนาะของพ่อศักดิ์ครับอันนี้ของพ่อศักดิ์มื้อนี้เพิ่นเข้าทั้งหอด3ตัวเนี่ยของพ่อศักดิ์มันเข้า3ตัวโตด